อ่ะ นาราแนนวันนี้บุกถึงหลังเวที
สวัสดีค่ะ
เกียรติเลย เป็นอย่างไรบ้างกับวันที่อำลาตำแหน่งนั้นรู้สึกยังไงบ้างถามก่อน
เอาจริงๆนะหนูเอาจริงคือก็ใจหายนะเพราะว่าหมายถึงว่ากว่าที่เราจะได้ตำแหน่งคำว่าหมอมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star มาคือเราต้องเริ่มประกวดตั้งแต่มิสแกรนด์จังหวัดใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยกว่าจะได้คำว่ามิสแกรนด์จังหวัดปราจีนบุรีเราก็สู้แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะแบบว่ามงจังหวัดและพอมงจังหวัดปุ๊บแล้วเราก็ต้องเข้าสู่การเก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์หนึ่งเดือน มันก็ต้องโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันจนกว่าที่จะมาจบกับคำว่ามิสแกรนด์หมอลำ Rising Star ค่ะทุกคนแล้วพอแบบครบเวลาที่แบบเราต้องอำลาแล้วอ่ะคือมันก็ใจหาย
รู้สึกใจหายไหมคิดถึงบรรยากาศบนเวทีตอนนั้นไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะคิดถึงแล้วก็แบบมันเป็น feel แบบคิดถึงเพื่อนๆด้วยเหมือนกับหนูอย่างเงี้ยก็จะเป็นพี่อิงฟ้าแป้งโกะเนาะปีพวกหนูอะคือสามคนก็คือแบบพอมันถึงเวลาที่ต้องอำลามันก็เลยแบบ อุ้ยถ้าสมมติว่ามันถึงจุดที่เราอำลาแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันมันทั้งคิดถึงเพื่อนคิดถึงการทำงานร่วมกับพี่ๆในองค์กรมิสแกรนด์คิดถึงบอส
วันนี้พอหลังจากที่เราแบบดำรงตำแหน่งในมิสแกรนด์นะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาอยู่กับวงระเบียบวาทะศิลป์ที่เขาให้โอกาสกับรางวัล Rising Star ชีวิตเราอ่ะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เอาจริงๆคือเปลี่ยนมากนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่หนูมาหนูคิดว่าตำแหน่งมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star ของเราอ่ะมี เอฟ ซี นางงามมาแล้ว คิดว่าพอมาอยู่หมอลำจริงๆอ่ะก็คือจะมี เอฟ ซี ตามมา แต่มันเป็นส่วนน้อยมากเลย อันนี้หนูพูดว่ามันเป็นส่วนน้อยมากตรงที่ พอเราเริ่มออกงานปุ๊บ เอฟ ซี หมอลำบางคนเขาไม่รู้จักคำว่านางงามด้วยซ้ำ
ค่ะ
หนูเริ่มต้นใหม่หมดเลย คือหา เอฟ ซี ใหม่หมดเลย พ่อให้โอกาสอันไหนทำทุกอย่าง แล้วก็ทำให้สุดความสามารถ ถือว่าโอกาสจากผู้ใหญ่อะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา เพราะว่าเขาไว้ใจเราเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
จริงๆพอเวทีนี้เรามาคว้าโอกาสเราก็ได้กลุ่มแฟนคลับที่เขาดูหมอลำจริงๆ
ค่ะ
ที่ได้มาติดตามเราจริงๆหรือบางคนที่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นนางงามมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ บางคนก็ไม่รู้ว่าเราเป็นนางงาม บางคนแบบเห็นเราอย่างเงี้ยใครอะสวยจังเลยก็เรียกลงมาเอาทิป โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นนางงามค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับเราเยอะหรือยังคะจากหมอลำ
ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่หนูมาอยู่กับพ่ออ่ะมันยังไม่ถึงห้าพันใช่ไหมฐานแบบผู้ติดตามอะไรเงี้ย พอตั้งแต่มาอยู่กับระเบียบก็จะจบหนึ่งฤดูกาลก็คือ ตอนนี้ก็คือห้าพันกว่าแล้ว
ค่ะ จริงๆอ่าในบทบาทของการเป็นนางเอกหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
ค่ะ
กับในบทบาทของการเป็นนางงามมันแตกต่างกันไหมนาราแนน
ถามว่าแตกต่างไหมก็ถือว่าแตกต่างนะ แต่ว่ามันก็จะเหมือนกันด้วยความที่เราเป็นนางเอกหมอลำอ่ะเราก็เป็นถือว่าเป็นศิลปินที่มีแสง สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ก็คือยังต้องเป็นคนที่ คิดดีทัศนคติดีเหมือนเดิม
วันนี้พอเราเป็นนางเอกหมอลำแล้วเรายังคิดถึงในเรื่องของการเป็นนางงามอีกไหม
คิดถึงแน่นอนค่ะ เพราะว่าสีสันของการเป็นนางงามอ่ะมันได้เจอคนเยอะแล้วก็ได้เจอแบบมิตรภาพอย่างเงี้ยหลายๆคนตลอดเวลาใช่ไหมแต่การที่เราเป็นหมอลำอ่ะเรามีหน้าที่แค่แบบว่า โชว์บนเวทีแล้วก็ทำให้คนดูอะมีความส นุกสนุกบางทีก็ไม่ได้แบบว่าพูดคุยกับ เอฟ ซี เยอะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราก็โชว์บางวันก็รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบไม่ได้พูดคุยกับนางงาม
ถ้ามีโอกาสจะกลับไปประกวดไหมคะ
กลับไปแน่นอนค่ะ
คือมีแผนไหมแบบอย่างเช่น สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หลายๆคนเขาก็เริ่มวางแผนแล้วว่าจะต้องกลับมาในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างนาราแนนอ่ะถ้ามีโอกาสจะขอพ่อเพื่อกลับมาสู่เวทีของความฝันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนูก็มี plan ก็คือของหนูอ่ะคือได้สปอนนะคะแต่อันนี้ต้องขอบคุณนะคะ Miss อ่า Century Clinic Thailand ที่ โมนาให้หนูใหม่ตั้งแต่หนูได้ตำแหน่งมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star แล้วทีนี้เวเนี้ยก็คือ ทางคลินิกอะค่ะเขาเป็นผู้จัดประกวดหนูก็เลยกลับว่าจะกลับไปตอบแทนท่านด้วยการไปเป็นผู้เข้าประกวดให้กับทางคลินิก
ก็จะได้เห็นนาราแนนในบทของการเป็นนางงามอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะคะทุกคนก็คือแบบยังไม่ได้แบบว่าเป็นช่วงของการทำงานก็คือปิดฤดูกาลเราหยุดใช่ไหมก็คือเราก็ไปประกวดได้โดยที่แบบไม่มีผลต่อการทำงานค่ะ
จริงๆเราได้มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆนางงามที่เขาติดตามเราตั้งแต่ตอนแรกไหม
มีค่ะ ตอนที่กลับไปเขาก็แบบว่า เสียใจจะเสียดายจังยังไม่อยากให้ถึงวันอำลาเลย เพราะว่ายังอยากเห็นหนูนะคะว่ามิสแกรนด์หรือนางงามอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนอยู่ในอาชีพไหนก็ฝากรักแล้วก็ support เหมือนเดิมเพราะเราก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
จริงๆพอเรากลับไปอีกรอบหนึ่งเราตั้งเป้าของเราไหมคะว่าเราจะต้องเข้าไปที่ top เท่าไหร่หรือว่าเราจะต้องแบบไปอยู่ใน Rising Star ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็ไม่แน่ใจว่าในปีหนูที่หนูกลับไปอ่ะยังมีตำแหน่งมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star ไหมแต่ถ้ากลับไปหนูอยากเข้าไปเป็นครอบครัวแกรนด์ของแกรนด์จริงๆ top สิบหรือ top ห้าของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
อ้าวสมมติว่าถ้าเราไปเป็นครอบครัวแกเราก็ต้องทิ้งความฝันสู่เวทีระเบียบแล้วดิเวทีหมอลำได้กับหมอลำมาดิ
ใช่ ถ้าถึงจุดนั้นเราก็ต้องเลือก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าเลือกได้ไหมว่าระหว่างการเป็นอ่ามิสแกรนด์หรือว่าการเป็นนางงามกับการเป็นนางเอกระเบียบเนี่ยอะไรมันจะดีกว่าหรือความ balance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหนูว่าถ้าถึงจุดนู้นอ่ะพ่อด้วยความที่พ่ออะเขาเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจลูกรักลูกเขาพ่อจะเป็นคนที่แบบอันไหนที่มันดีต่อลูกลูกเลือกเลยพ่อไม่ห้ามจะกลับมาหาพ่อเมื่อไหร่ก็ได้
แต่แฟนๆนางงามที่เขายังติดตามเราก็ยังแบบมีการพูดคุยกับเราติดต่อเราทักทายเราอยู่ตลอด
ใช่ค่ะใช่ค่ะบางทีแบบเวลาที่หนูมาเล่นงานใกล้ๆอะค่ะก็ยังมีแฟนคลับนางงามตามมาให้กำลังใจเหมือนเดิมแล้วบางทีอะช่วงที่แบบว่าหนูมาแรกๆอะไม่ค่อยมีฐานแฟนคลับหมอลำส่วนมากก็จะเป็นแฟนคลับนางงามที่ตามมาให้กำลังใจให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบอยู่กับหมอลำจนจบฤดูกาล
แต่จริงๆปีนี้เห็นคอนเทนต์ของนางงามใช่ไหมจะต้องขายของจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีด้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ปีนี้โหดกว่าปีหนูมากเลย หนูคิดอยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าหนูลงปีเนี้ยตายแล้วเราจะทำยังไงดีวะในการขายของทำยอดให้บอสอย่างเงี้ย
แล้วพี่จะเปิดด้อมไหม
หนู ตอนนี้ ก็คือมีด้อมที่เป็นด้อมตั้งแต่หนูอยู่ในกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใช่ค่ะแต่ว่าพอเราแบบไม่ได้ประกวดนางงามต่อ
แต่ตอนแรก
มันก็เริ่มทยอยออก ตอนนี้ก็คือเริ่มทำเป็นบ้านฮักของหมอลำขึ้นมาแทน
ค่ะ ค่ะอ่าแน่นอนว่าใครที่ติดตามเราแน่นอนว่าวันนี้จะกลับมาในเวในวงการนางงามอ่ะอยากเชิญชวนให้คนเข้าด้อมเราหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะคะอันดับแรกต้องบอกว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ฝากรักและเอ็นดูนาราแนนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนอยู่วงการไหนก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูเสมอ ถ้าทุกคนอยากติดตามฝากติดตาม Facebook ก่อนเลย นาราแนนภาษาไทยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจหนู นาราแนนแฟนเพจแล้วก็มันจะมีลิงก์บ้านฮักหัวใจสีฟ้านาราแนนแล้วก็ด้อมนาราแนนทักเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ะฝากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าตอนนี้ในฐานะการเป็นนางเอกหมอลำกับวงระเบียบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะทุกคนจะบอกว่ามันก็จะเป็นจะถึงหนึ่งฤดูกาลแล้วที่มาอยู่กับพ่อเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นาราแนนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนสมาชิกทุกคนในระเบียบวาทะศิลป์ไม่ว่าจะเป็นอ่าองค์กรมิสแกรนด์ด้วยทุกคนค่ะ ฝากรักแล้วก็เอ็นดูของพวกเราเหมือนเดิมมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็นาราแนนคนนี้ด้วยนะคะ ฝากรักแล้วก็เอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนำเด้อค่ะ
โอเคค่ะ